ผมหายสงสัยแล้วครับว่าทำไมคนถึงมาเที่ยวที่หมู่บ้านแม่กำปองกันนะครับ ถ้าใครมาเชียงใหม่ก็มีโอกาสนะครับ ก็ แวะมาเที่ยวนะฮะมาสัมผัสวิถีของความเป็นแม่กำปองนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่ตลาดนะครับ ด้านนู้นนะครับ ตลาดนะฮะ แล้วจากนี้แหละฮะ ผมคิดว่าป้ายที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยน่าจะเป็นป้ายเก่าแก่นะครับ ของหมู่บ้านจริงๆนะฮะนะครับ เพราะว่าสังเกตดูก็จะเป็นแผ่นไม้เก่าๆนะครับ แล้วก็เริ่มหลุดลอกไปแล้วนะฮะ นะครับ เห็นไหมครับ ก็ นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะครับ ผมว่าคนในเมืองใหญ่ก็โหยหาธรรมชาตินะครับ บางทีเมืองใหญ่มันวุ่นวายนะครับ ก็ทุกคนก็ หาโอกาสมาเที่ยวนะครับ พักผ่อนอะไรประมาณนี้ครับ เห็นไหม ส้มตำ40 บาทเองเห็นไหมฮะ ส้มตำ40 บาท นะฮะตำปูปลาร้าอะไรเงี้ยข้าวเหนียว10 บาทนะครับหมูย่าง59 บาท ซึ่งผมดูราคาแล้วปกติเลยนะครับ นะฮะ ปกติเลย ดูร้านนี้สิครับ น่ารักมากๆเลยฮะ มันเป็นบ้านทรงไทยนะครับ ผมไม่ได้ว่าเป็นบ้านพักหรือว่าเป็นร้านกาแฟนะครับ ดินประดับดอยนะฮะชื่อร้านนะครับ โอ้เป็นที่พักครับเต็มอีกแล้วนะฮะ เต็มอีกแล้วดินประดับดอย ไส้อั่วสมุนไพรชอการย่างนะครับ เห็นไหมได้เมนูของเปิดพิสดารด้วยนะครับ ร้านสปาลำนะครับร้านสปาลำแม่กำปอง เมนูเพียบเหมือนกันนะฮะมีข้าวซอยก๋วยเตี๋ยวนะครับขนมจีนนะครับ แล้วก็อันนี้คนเยอะเลยอันนี้เป็นร้านอะไรเอ่ยข้าวซอยกลอยใจนะครับ คงจะอร่อยนะฮะตรงนี้ <laughs> ครกวุ้นตบตูด แสดงว่าตบตูดก้นแน่นอน นี่ไงครับ ร้านในตำนาน <laughs> ลุงพุทธป้าแปงนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ มีขายเสื้อผ้านะครับผมที่ระลึกนะฮะ นี่เป็นเมนูครับผม กาแฟนะครับสั่งกาแฟตรงนี้ได้ นี่บริเวณร้านนะครับ นะฮะ ไส้อั่วแม่นิ่มนะครับ โอ้ยหอมไส้ย่างหอมฉุยเลยนะครับ อันนี้ส้มตำรสเด็ดนะครับ <laughs> ไข่ป่ามนะฮะ ไข่ป่ามแต่ผมไม่เห็นไข่ป่ามนะฮะเห็นแต่หมูปิ้งนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ เฮือนป้าอุ้ยแม่อุ้ยนะฮะ แล้วก็จะหมดนะครับ เราไปเอาแก้วหนึ่ง เดี๋ยวลองชิมดูนะฮะโค้กวุ้นตบตูดนะครับ ตบตูดนี่คืออะไรน้อง ตูดแก้วใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวดูน้องเขาทำนะครับ วันนี้ลูกค้าเยอะไหมถ้าเทียบแล้ว วันนี้ถือว่าลูกค้าเยอะไหม พอสมควร อ๋อ อ๋อโคกเป็นวุ้นนั่นเอง
เนี่ยเราไม่ตบตูดมันก็ไม่ลงนะ
โอเคเข้าใจแล้ว <laughs> มันไม่ออกเขาก็เลยตบตูดมัน <laughs> โอเคเห็นไหมครับเข้าใจแล้วฮะว่าทำไมถึงได้ตบตูดนะฮะ น้องปิดถึงอยู่ถึงกี่โมงเนี่ย
ประมาณ7 โมง
อ๋อตั้งแต่เปิดแต่เช้าเลยนะ
ครับผมเปิดทุ่มเปิด7 โมงเช้า
อ๋อ กี่บาทครับ
30ครับพี่
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง30 บาท โอเคครับผม30วุ้นตบตูดนะครับเอ้ยไม่ใช่สิอะไรนะ โค้กวุ้นตบตูด โอเคโอเค ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านแม่กำปองนะครับเรามาจอดรถที่นี่ก็ได้นะฮะ ผมว่าทุกที่นะฮะเป็นที่เช็คอินถ่ายรูปได้หมดเลยนะครับ โอ้ยเหนื่อยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็พาทุกคนมา เที่ยวชมหมู่บ้านแม่กำปองนะครับ นะฮะวันนี้ก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่า ด้วยความที่สถานที่ท่องเที่ยวของหมู่บ้านนะฮะมัน มีหลายจุดที่น่าสนใจนะครับก็เลยจะเสียเวลานิดนึงนะครับ นะฮะก็ขอบคุณ ทุกการรับชมนะครับก็ ยังไงก็ฝากกดเพื่อนใหม่ที่เข้ามาฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วก็ ฝากติดตามชมคลิปใหม่ๆที่ผมอัปเดตด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ